Welcome back <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ละ วันที่ห้าแล้วปะ หลังจากที่นอนเปื่อยอยู่ในห้องสองวัน ตอนนี้เราก็อยู่บนแท็กซี่จะไปตลาดคุโรมง ทำไม
หืม
ทำไมมีแต่คนไทย แต่อันนี้ร้านนี้น่ากินอะแฟน
ไหน
เนี่ยเหมาะกับแฟนนะนะ
ใช่แฟน นี่ไงแฟน แฟนต้องแนะนำหนูไม่สันทัดของพวกนี้
โอ้ อันนี้น่าสน
So pay now, okay?
โอเค
Ten thousand eight hundred.
แฟนตังมา
อ๋อเข้าไปหั่นให้
Thank you.
เป็นปูนี้ เขาเรียกปูอะไรอะ ปูลาสก้า เรามาแชมพูกันครับท่านผู้แชม อืม โอเค ถ้าอยากมากินปูก็ให้มาที่นี่ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกียวโตนะครับ นี่ Le labo Le labo คาเฟ่ คือข้าง ข้างในก็จะเป็นแบบแบบนี้ แต่ไม่ได้ดูลายน้ำหอมนะครับ เพราะว่า น้ำหอมกลิ่นพิเศษ โซเอา ไปแล้ว
อืม
Because among the three musky scents, uh, Ombre nine, eleven eighteen, and also another thing is totally different vibe. For the another thirteen is very transparent.
อื ม
Yeah, it's like you're not wearing anything, but you smell so good and so clean. And while for the Ombre nine, it's like uh, has very sweet, fruity scent in the opening, but it feels like very cheerful and very charming.
ว้า
And somehow the pear and also apple notes here smells like champagne.
อืม I like the ones where someone walks by you and you smell something and you're like, oh my god, what was that?
ตอนแรกเราว่าจะไม่ไม่ดูลายน้ำหอม เปลี่ยนใจ
แต่ราคาให้นี่หลังจาก tax free แล้วเก้าเท่ากับเก้าพันบาท
คือราคาดี
ร้อย มล ที่ไทยก็น่าจะหมื่น
แล้วก็รอดูเขาผสมน้ำหอมนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาใส่แล้วมันเกินมันมีมันก็ไม่ใช่ละตอนนี้ทองก้า เอาไหนอันนี้ทองก้า
ช่อง อืม Tonka มันออกคล้ายๆ Another เนาะไหม
Yeah, Tonka is similar to another thirteen.
Do you think? <laughs> Another thirteen is a very much more mass.
Let's do that. one hundred. one hundred milliliters.
one hundred of this one?
Yeah.
Okay.
โอเคครับ วันนี้ได้อะไรจาก Le Labo บ้าง
ก็ได้น้ำหอมหนึ่งขวด ได้ body lotion แล้วก็ได้ลิปมันสองแท่ง
ได้
เบ็ดเสร็จแล้ว สิบเอ็ดเค ก็ถูกกว่าซื้อเมืองไทย
ได้น้ำหอมกลิ่นอะไรจำได้ไหม
จำไม่ได้แต่ลองหลายกลิ่นอยู่แต่อันนี้น่าจะหอมแรงอยู่ แล้ววันนี้มาเกียวโต นี่ก็บ่ายสามแล้ว ยังไม่ได้ไปไหนเลย ก็รอน้ำหอม รอคิวอะเกือบสองชั่วโมงเพื่อจะเข้า พอเข้าไปแล้วเขาบอกต้องรอน้ำหอมอีกสองร้อยหกสิบนาที แล้วก็ เอ๊ะ เอ๊ะ สุดท้ายก็รอ เดี๋ยวเราจะกินสปาเกตตี้ ช่วงรอน้ำหอม เขาก็มีคิว
ซุปสปาเกตตี้ สปาเกตตี้ผัดพริกขี้หนู
กระเทียม
กระเทียม
แล้วก็นึกว่าลูกชิ้นครับ แต่ก็คือกระเทียม
ไม่ ไม่มีเนื้อเลย มีเนื้อปะ
ไม่มี ตอนนี้ก็เหลือประมาณสองชั่วโมง เดี๋ยวเราคอยมาดูนะครับว่าเราซื้อกลิ่นอะไร บ๊ายบาย
โอเคครับ เราเราก็มาอยู่ที่มุมมหาชนแล้วนะครับ มันคือมุมที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูป โหแต่มันสวยจริงๆ สวยมาก โอเคครับ ก็สวัสดีตอนบ่าย อ่า วันนี้ก็เป็นวันที่ เอ่อ ตืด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  วันที่หก ก็ทีแรกว่าจะออกไป อะไรนะ โฮชิดะ โฮชิดะพาร์ค <laughs> ก็ลังเลว่าจะไปดูสะพานหรือว่าจะไปดูน้ำตก จนตอนเนี้ยบ่ายโมงยังไม่ได้ออกไปไหนเลยสรุปไม่ได้ไป ก็เลยคิดว่าจะออกไปกินข้าว หิวข้าว ไปไปกินข้าวไปเดินเล่น ในเมืองแล้วกันวันนี้ครับ ก็รอดูว่าจะพาไปไหนบ้าง ไม่ใช่พาไปไหนจะไปไหนบ้าง ไปกินอะไรบ้าง ก็รอติดตามกันนะครับ หาอะไรกินกัน สรุปก็คือเรามากินราเมงนะครับ โอ้ จะมาหลายแต่หัวหอม นั่นแหละ ก็ อร่อยดีครับ ไปเดินเล่นกันต่อ วันนี้เรามาเดินเล่นอย่างเดียว ไม่มีจุดประสงค์อื่นใด ไป ไปเดินถ่ายรูปกัน ดีกว่า เราเดี๋ยวเรา หาร้านกล้องดีกว่า ร้านกล้องมือสอง แล้วเราก็มาถึงร้านกล้อง แต่ไม่กล้าถ่ายข้างใน มันคือร้านนี้นะทุกคน เข้าไปปุ๊บ คุณก็ได้เสียเงินปั๊บ โอเค ป่ะ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เดินมาจาก อุเมดะ สถานีอุเมดะ เดินมาเรื่อยๆ แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ เฮ้ย แล้วก็ไม่รู้จะเดินไปทางไหนด้วย ให้เดินไปเรื่อยเปื่อยแล้วกัน ฝั่งนู้นก็สวย โดนแดด มีสวนอยู่นี่ แล้วก็งันหน้าขึ้นไปก็จะเจอ กับ เหมือนมีคนอยู่ข้างบนเลย ใช่ มีคนอยู่ข้างบน สรุปนั่งดูปลาคาร์ฟทั้งวันนะ ฉันก็กำลังจะเดินทางกลับบ้าน โอเคครับ ตอนนี้เราก็มากินข้าวอยู่แถวแถวบ้าน เราสั่งมาสามอย่าง อย่างแรกก็คือ roast beef นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิม roast beef กันนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง กัดคำแรกคือดอกซากุระ อุ้ย
แต่คำแรก
กลิ่นชีส
ก็คือผัดเปรี้ยวหวาน เอานิ้วถอยสิกัน ลองนิ้วเหมือนคุกเกอร์เลย หนึ่งสองสาม
โอ้
แล้วเท่าไหร่ก็ไม่รู้
และของเราก็มาแล้วเป็นสปาเกตตี้กับ ซุปข้าวโพด แล้วก็
อืม
ขนมปัง
อืมเปรี้ยวหวานนะพี่แบบ มันคือเปรี้ยวหวานแบบ
อืม อร่อย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ เกียวโต เป็นวันที่เจ็ดของผมที่มาอยู่ ญี่ปุ่น แล้วเรามีตัวละครลับหนึ่งคน <laughs> นั่นแหละครับ เรากำลังจะไปไปถ่ายรูปที่วัดเอ่อ เรียวเรียวอะไรนะ
เรียวอะไรจิจิไม่รู้
เออสักอย่าง
เราจะ
ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเนี่ย <laughs>
ถึงวันนี้ไหม แค่ขึ้นสถานีรถไฟมาแล้วคือ Amazing แล้ว
ใช่ โอ้สวยมาก ต้นใหญ่มาก
สวยเนาะ
โอ้โห โอ้โห
ถ้าลงข้างล่างน่าจะสวยเลยอะ
โอ้โหมันแดงแบบ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ร้านอาหารทานแล้วนะครับ เราสั่งไปเป็นเอ่อปลาทอดคาราเกะไหมครับ มันเหมือนเป็นคาราเทมปุระ เหมือนคาราเกะเลย
ใช่เหมือนคาราเหมือนกับตอนชอบเรียนคาราโอเกะ
นี่ประมาณนี้ ก็มีซุปมีข้าวนะครับ เดี๋ยวลองไปชิมกัน อืม หวานฉ่ำ Yeah, thank you much.
เออทุกคนนะพี่ซี
ชิมชิมปลาก่อน อืม อร่อยโอ้ยถ่ายรูปให้เชฟดู แล้วเราก็มาถึงแล้ว วัดเรียวอันจิ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง มาถึงแล้ว สวยมาก
ต้อง slow motion หมด
เออชนชน sorry
ต้อง slow motion ลงไปก็
<laughs> วัดเรียววัง เรียวอัง โอ้พี่ พี่อ้อมนี่ไงที่เขาหันกลับไปถ่ายอ่ะ
เอาไหม
รู้แต่ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
แต่กำลังดีเลยนะ
ใช่แล้วก็มีพระอาทิตย์ใหญ่ลงมา ลองตรงนี้ไม่มีคนเลยพี่อ้อม สวัสดีตอนเช้าครับ ก่อนวันกลับบ้าน วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่ Minoo Waterfall ซึ่งตอนนี้เรารอรถจากโรงแรมไปส่งที่สถานีใต้ดิน เดี๋ยวเรานั่งรถไฟชูไลไป แล้วก็ไปต่อมิโดซุจิไลน์รอดูกันครับว่าจะสวยงามกันแค่ไหน สมกับความเหนื่อยที่จะเดินขึ้นไปหรือไม่ วันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวไปดูใบไม้แดงอีกส่งท้ายกัน ไม่ค่อยได้อัดคลิปเลย รอบนี้มาตั้งหลายวันเกือบสองอาทิตย์ โอเคครับ เจอกันที่ Minoo Waterfall นี่คือทางที่จะเดินเข้าไปนะครับ คือมันสวย มันจึ้ง แล้วหันกลับไป เชี่ย สวยเกิน เดินต่อ โอ้โหมาถึงแล้วน้ำตกที่เราเดินมาไกลแสนไกล <sighs> ถึงบ่ายสามพอดีเป๊ะ Minoo Waterfall นะครับ ถ้าใครจะมาก็เดินมาได้ เหนื่อยนิดหน่อย แต่ก็สวยงาม ถ้ามาตอนมันยังมีใบแบบเปลี่ยนสีอยู่ มันคงแบบสวยมากๆอ่ะ อันนี้มันซีดหมดแล้ว มันเริ่มร่วงละ ไม่ต้องห่วง เรื่องน้ำตลอดทางมีน้ำให้หยอด ที่นี่ก็มีร้านขายของ อันนี้ก็มีแบบที่นั่งเยอะอยู่นะ ข้างบนก็มี กว่าจะเดินมาถึง เออ มุมนี้ก็สวย นี่ สวยงาม หลังกลับ นี่ สวยเหมือนกัน ทนความหิวไม่ไหว ขออนุญาตใส่ฮอทดอก ก็ฮอทดอกอ่ะ อ้าว ดึกอ่ะ ค่ำขนาดนั้นคนยังมาเรื่อยอยู่นะ ก็ถ่ายรูปเก็บวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กำลังเดินกลับ เดินต่ออีกยาวๆ วันนี้สนุก เกือบพลาด เกือบไม่มา <laughs> ก็ถือว่าสวยครับ ระหว่างทางต้นไม้ สีประมาณนี้ สีแดง สีเหลือง สีเขียวสลับกันไป สวยงามมากๆโอเคครับ เราก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัย เดี๋ยวเราจะมากิน เอ่อ ปิ้งย่างเนื้อกันนะครับ หิว สวัสดีครับ อันนี้เนื้อที่เราสั่งมา อือหือ ดูลายนี้สิ มานี่ ขอลองแบบเต็มๆคำ อืม ดูลายเนื้อนี่ดิ
ตอนนี้ไม่ได้กินนะมีแต่เอ่อของซุปเปอร์แค่นี้
โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่คันไซ airport เรียบร้อยแล้ว เราก็ขอจบทริปโอซาก้าที่แสนยาวนานมาตั้งแต่วันที่ สาม กับ สิบสาม สิบ วัน <laughs> โอเคก็สนุกสนานเฮฮา ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้า ทริปหน้าจะไปเที่ยวไหนก็รอชมติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่กับช่อง Paimalateaw